เราก็มาดูว่าคนที่เกิดวันศุกร์คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของอะไร สวัสดีค่ะ คุณบุษบาส่งสติกเกอร์ติ้งติ้งแอบมาทางช่องทางหลังบ้านเราด้วยนะเนี่ยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ตั้งจิตไปพร้อมกันนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเรา ขอให้เทพทุกพระองค์ที่คุ้มครองเรา ขอให้ครูบาอาจารย์ของเราช่วยเปิดทาง ขอให้ไพ่ออกมาแม่นๆด้วยนะคะ อ่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกอย่างมีเวลาของมันค่ะ ทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเสียไป เราจงมั่นใจว่าเราจะได้สิ่งที่ดีกลับมาค่ะ เราจะได้สิ่งที่ดีกว่ากลับมานะคะ เนาะ หรือบางทีเราก็ใช้คำว่าหมดกรรมต่อกันแล้ว หมดกรรมต่อกันแล้ว ถ้าว่าหมดบุญต่อกันเนี่ยแม่ว่ามันยากนะ คนที่หมดบุญต่อกันนั้นหมายถึงว่าคนที่มีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ๆมันจะหมดบุญต่อกันนี่มันเป็นได้ยาก แต่คนที่ทำว่าใช้คำว่าหมดกรรมต่อกันแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าคำว่ากรรมอ่ะมันไม่สามารถที่จะผูกกับเราไปได้ตลอดชีวิตตราบใดที่ณปัจจุบันเราเป็นคนคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะ ถือศีลภาวนานะคะ ก็ถือว่าโอเค แสดงว่าคุณหลุดพ้นตรงนั้น คุณต้องย้อนกลับคิดไปดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยสุขแค่ไหนทุกข์แค่ไหนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะคุณเพื่อน หมดกรรมแล้วค่ะ นะคะ โอเควันศุกร์ตั้งจิตไปพร้อมกัน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเรา ขอเทพทุกพระองค์ที่คุ้มครอง ขอให้ครูบาอาจารย์ของเราช่วยเปิดทางให้นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เรามาดูเลยนะ แม่ก็วันศุกร์นะ ต้องมาลุ้นกัน คนที่เกิดวันศุกร์คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะ แม่เปิดไพ่ให้6ใบนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ไพ่ใบแรกออกมา คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สั่นกระดิ่งรับความปังไว้ก่อนนะคะ ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไรนะคะ คนวันศุกร์มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ว้าว เขาบอกว่าช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงนั้นหมายถึงว่าคุณจะมีปัญหาและมีอุปสรรคที่เข้ามาให้คุณต้องแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กนะคะ ที่เข้ามาให้คุณต้องแก้ไข นะคะ คนที่เป็นโสด คุณมีโอกาสเจอเรื่องความรัก คุณมีโอกาสที่จะมีคนมาจีบแล้วนะ จะไม่โสดแล้วนะเนี่ย สละโสด แต่อย่าเพิ่งสละนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นความวุ่นวายช่วงนี้ หมายถึงว่าถ้ามาจีบมาพูดมาคุยอะไรแบบนี้จิจ้าโอเคค่ะได้เลยนะคะ อะไรที่เป็นความสุขก็ทำไป แต่มันจะวุ่นวายนิดนึง เขาบอกว่าคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15อาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ แต่ถามว่าพอเราผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ ผ่านปัญหาและผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ คุณก็จะพบกับความสุขนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะ แม่จะต่อให้อีกคนที่เกิดวันศุกร์มาดูซิเรื่องการเงินจะเป็นยังไงบ้างโดดเด่นไหมนี่ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าแม่ลำเอียงไม่ได้ลำเอียงนะคะเพียงแต่ว่าวันศุกร์ไพ่มันออกมาแบบว่าเป็นคำตอบที่มันน้อยมาก คนวันศุกร์ คุณจะมีเรื่องของความรักเข้ามาจริงๆนะคะ อาจจะเจอกัลยาณมิตรที่เป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ คนที่เป็นอะไรเขาเรียกอะ LGBT เหรอใช่ไหมคะ
ก็เพศเดียวกันนะคะได้หมด
ที่เป็นเพศเดียวกันได้หมดเลยนะคะ คุณจะมีคนอิจฉาเนาะคุณจะมีคนอิจฉาอาจจะพูดถึงคุณไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เอาง่ายๆเขาอิจฉาคุณในเรื่องของความรักนะ <laughs> พ่อแม่บอกแล้วใช่ไหมคะว่าคนวันศุกร์เตรียมตัวสละโสดค่ะ คนที่เป็นโสดเตรียมตัวมีแฟนได้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะเนื้อหอมเพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้สวย ถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วนเอ๊ะทำไมแล้วอ่ะ
ช่างมันเถอะค่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงกดอะไรคะ
แค่กดข้างล่าง
กดตกลง <laughs> แม่เริ่มใจไม่ดีละ โอเคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็ยินดีด้วยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะความรักชัดเจนมากส่วนเรื่องเงินเรื่องงานก็ถือว่างานทำไปเงินก็ถือว่าโอเคนะคะก็ยังไปได้อยู่เรื่อยๆนะคะก็ยินดีด้วยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์สุชาดาคุณสุชาดาโอเคแล้วนะคะคนวันศุกร์นะเตรียมตัวนะคะเตรียมตัว ต้อนรับความรักนะคะเรื่องงานเรื่องเงินก็ยังถือว่าไปได้ทำได้ตามปกตินะคะ โอเคค่ะ วันศุกร์ผ่านไปแล้วคราวนี้แม่ขออ่านอันนี้นิดนึง